แล้วก็ชุดลูกโป่งนะครับ เมื่อกี้เครื่อง heat ไปนะครับสวัสดีครับ <laughs> แล้วก็ชุดลูกโป่งนะครับ ตามมาด้วยชุดถือป้ายนะครับ เป็นโมอาน่าเหมือนเดิมครับ ก็ตามมาด้วยสีเหลือง สีเหลืองนะครับ เซ็ต
Forward march.
อ๋อ นี่เป็นวัดโชว์แล้วนะ โอ้แล้วสีชมพูเราหายไปไหน อันนี้เป็นวัดโชว์นะ สีเหลือง อ้าวแล้วสีชมพูเราหายไปไหนนี่ครับตามมาด้วย leader สีเหลืองครับวัดโชว์นะเอาละครับเราจะหลงโรงเรียนแล้วนะ หลายโรงเรียนจัดนะฮะนี่นะครับตามมาด้วยสีเหลืองครับ โอ้โห อันนี้เป็นชุดอียิปต์ฮะสวัสดีครับ
ขี่มาไหมอ่ะ
ทำไมมีหลายโรงเรียนจัง มาทำไมมีหลายโรงเรียนจังวันนี้หลงไปสองโรงเรียนหนึ่งแล้ว
ภาษาสิด้วย
เออ
ภาษาที่จะเดินกับเรา
ใช่ เดินพร้อมกันหลงเลยอ่ะ
พี่น้องกัน
แล้วนี่อะไรเนี่ยพระอาทิตย์ โอ้ว่าแล้วทำไมถึงร้อนมีหลายดวง โอ้โห มีหลายดวง
นักและอาเจี๊ยบอ่ะ
อียิปต์นะครับ ฮะ
อาเจี๊ยบอ่ะ
อาเจไม่ได้มาครับ อยู่บ้านนี่ครับเอาเดี๋ยวถ่าย เริ่มงงแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปไล่ถ่ายมาใหม่นะฮะ
มันคอยจากอันนี้อย่างเดียวใครจ้างไปนะ
จากความสับสนเล็กน้อยนะครับก็เป็นเดี๋ยวไม่เยอะสีเหลืองนะในชุดสีดำกับทองนะก็พวงคาถานะครับอะไรครับไปยังไม่ถึงสีเหลืองสักทีไอ้สีชมพูสักทีนะไปต่อกันค่อยๆไล่มานะครับ เป็นสีเหลืองครับดรัมเมเยอร์ในชุดสีเหลือง เหลืองนะครับ เหลืองเหลืองโอ้โหมีผีเสื้อก่อนหน้าด้วยนะครับ <laughs> นะครับต่อกันด้วย leader leader เปิดใจ ก้าวสู่ชีวิตที่ดีงามนะ <coughs> แสงสว่างแห่งความหวังนะครับ นี่ครับนี่คือจุดที่ทำให้โลกร้อนนะฮะเพราะว่ามีพระอาทิตย์หลายดวง <laughs> โอ้แล้วทำไมได้อยู่สีเหลืองก่อน
ไม่รู้เขาจับฉลาก
อ๋อจับฉลาก
อยู่คนละห้องเดิน วัดจี้อยู่สีชมพู
สีชมพูครับ อียิปต์นะอียิปต์ซอมบี้นะครับโอ้โหสวัสดีครับซอมบี้นะครับ โอ้จะกินเลือดแต่คนข้างหน้าอย่างเดียวเลย เอาเจอซอมบี้พ่นน้ำไหม โอ้โห อ๋ออันนี้ฟาโรห์ครับฟาโรห์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอาแล้วฟาโรห์ เอาทำไมพระอาทิตย์สลับกับฟาโรห์อ่ะ ห้ามลอกเลียนแบบด้วยนะ ก็อันนี้นะครับ รักปอด <coughs> เลิกคลอดนะครับเลิกสูบบุหรี่นะครับ ก็เป็นการรณรงค์นะครับเป็นพาเหรดรณรงค์เลิกสูบบุหรี่นะครับบุหรี่อันตรายครับภัยร้ายใกล้ตัว จะเป็นสัญลักษณ์นะฮะ ตามมาด้วยซูเปอร์ฮีโร่สีชมพูครับ รถคันนี้สีชมพูนะ <laughs> พ่นฟองได้นะครับพ่นฟองได้ รถคันนี้สีชมพูนะฮะนี่ ตามมาด้วย นี่ครับ สีชมพูนะครับคนเชิญ ป้ายสีชมพูนะครับเป็นนางฟ้าสีชมพูตามมาด้วยเทพบุตรนะครับ ในชุดขาวครับ ธงชมพู ตามมาด้วยดรัมเมเยอร์ฮะ ตอนนี้โทรศัพท์ heat นะฮะร้อนครับเข้าร่มก่อน <laughs> อย่างนั้นมองเห็นหรือเปล่า <laughs> นี่ครับก็อากาศค่อนข้างร้อนครับ อุ้ยโยนจริงนะฮะ <laughs> อุ้ยโยนจริงนะครับ <laughs> อุ้ยโยนจริงครับอุ้ยโยนจริงนะครับ อุ้ยโยนจริงนะครับ <laughs> ตามมาด้วยสุลักษมีนะป้ายถือป้ายสองคนนะครับ ตามมาด้วยสุดสวยดรัมเมเยอร์นะนี่ <laughs> โอ้มากันเต็มเลยนะครับดรัมเมเยอร์ตามไม่ทันแล้วขบวน ต้องเร่งฝีเท้านิดนึงครับให้มาทันข้างหน้า ตามมาด้วย leader นะครับสีขาว เอาละครับใกล้จะถึงก๊อตจิแล้วครับก๊อตจิอยู่สุดท้าย <laughs> ร้อนมาก
งั้นแหละข้างหน้ามันก็มีอีก
โอ้โหร้อนมาก
โคตรเลี่ยมเลย
โอ้โหร้อนมากครับ
กดไม่เป็นไรซื้อให้ใหม่
เดินไม่นานครับแต่ยืนนานครับชั่วโมงกว่าแล้วยังไม่ไปไหน <laughs> โอ้ เอาละครับขบวนเริ่มเคลื่อนครับตามมาด้วยในหลวงร.10นะครับป้ายแล้วก็ธงชาตินะครับ แล้วก็อันผู้อัญเชิญพระแม่มารีนะ แล้วก็ชุดนางฟ้าน้อยๆครับสีชมพูสวยงามมากครับ ถืออะไรอะถือดอกบัวถือดอกบัว สิทธิพิเศษเปล่าใส่หมวกอะหมวกสีดำอะเขาหมวกสีฟ้ากันหมด <laughs> นี่ครับชุดถือดอกบัวแล้วก็ตามมาด้วยป้ายนะครับ ซึ่งอ่านไม่ออกครับเพราะว่าติดกันเหลือเกินอ๋อนี่นะครับ บรรดาผู้จาริกแห่งความหวังนะฮะ <laughs> นี่นะครับความหวัง เป็นชุดความหวังนะครับสีชมพู เฮ้ยใกล้แล้วครับใกล้แล้วสีชมพูใกล้หมดแล้ว นี่ครับถึงสแตมป์แล้วฮะ <laughs> ถึงชุดสีชมพูแล้วนะครับ ผู้ปกครองก็ยังอยู่กันเต็มเลยนะครับให้กำลังใจเด็กๆนะฮะ ยังไม่ปิดเลยครับตอนเนี้ย <laughs> เอาชนกันแล้วครับ นี่ครับอันนี้คือชุดสีชมพูครับ เอ้าเจอก๊อตจิแล้วทำไมก๊อตจิมาอยู่ฝั่งนี้เมื่อกี้อยู่ฝั่งนู้น นะครับ
30 นาทีเลยเหรอ
หาก๊อตจิไม่เจอนะ
20 นาที พี่ก๊อตหา
เดี๋ยวไปถ่ายข้างหลังก่อนเดี๋ยวมา นี่ครับก็เป็นชุดสีชมพูนะครับค่อนข้างเยอะเลย ก็เป็นรวมๆกันครับ และนี่คือคนสุดท้ายของเรานะครับคิปเปอร์
มาได้ไงเนี่ย
<laughs>
มาได้ไงเนี่ย
เอานี่ก็จียงหน้า
ไหนอะ
สีชมพูนี่สีเดียวกันนี่
ห้องเดียวกับน้องเลย
ถือป้ายอะไรเนี่ย ถือป้ายอะไร
ห้องเดียวกับน้องเลย
ขอให้ความรัก พระเจ้าจงเบ่งบานในใจนะฮะ
ดูดิเปิดเอ็ดด้วย
S คืออะไร ไหน จริงดิ
แฉะเลย
อ๋อเปิด S เอาเดินเดินแล้วครับเดินแล้วครับ
เจ๊หงมันช้า
<laughs>
พี่รักเจ๊หงช้า
เดี๋ยวเราไปดูที่กจินะครับ
เนี่ยไอเนี่ยมันน้ำพุ่งใส่ป้าย
จริงดิ <laughs> อันนี้ทรงผมนี่ทำนานยัง
ทำมา2 ปีก่อนแล้วค่ะ
<laughs> ประมาณ2 ปีกว่าแล้ว <laughs> นี่นะครับ ไปครับเราไปดูที่ Godji กันครับ เพราะโทรศัพท์อาจจะฮีทได้นะครับช่วงนี้มันอากาศร้อนมาก Godji อยู่ไหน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  เอ้าหาไม่เจอเนี่ย ร้อนนะ
อะไรลูก ตรงแถวไหมครับ เออ เวลาเราซ้อมเราไม่มีกัน อ่ะขึ้นให้พร้อมกัน4 คน ขึ้น4 คน
สี่คนสี่
ไข่สุกอ่ะ
น้ำไหม
ไม่ต้องออกอยู่แค่นี้ อยู่แค่นี้ไม่ต้องเลี้ยวไกลๆอยู่แค่นี้ เดี๋ยวให้ข้างหน้าเดินก่อน